ค่ะ ตอนนี้เฟมศัลยกรรมก็อยู่ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะ มาเยี่ยมน้อง ตอนแรกว่ากะว่าจะพาน้องนิชาออกจากโรงพยาบาลวันนี้ แต่บังเอิญว่า อาจารย์หมอบอกว่าให้น้องนิชานอนอีกคืนนึง เพราะว่าสายระบายเลือดมันก็ยังไม่เลือดยังออกไม่หมด เดี๋ยวมันจะคลั่ง มันก็จะทำให้เด็กมีปัญหาเวลากลับบ้านนะคะ นางก็เก่งนะคะ ผ่าทั้งนมผ่าทั้งจิ๋มพร้อมกันไม่มีใครทำได้นะคะ น้องนิชาเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ
เจ็บทรมานบ้างไหม
ระบมมากค่ะ
ก็อดทนเอาเพื่อความสวยนะคะ น้องเขาก็บอกว่าระบมมากค่ะ แบบว่าแต่นางเก่งนะคะ นางทำศัลยกรรมทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ เพื่อแบบว่าอนาคตที่สดใสนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดน้องนิชา กลับบ้าน หรือว่า ถอดสายเลือดเสียออกวันตัดไหมพุธหน้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกนะคะ ว่าน้องเขาอาการเป็นไงบ้าง ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ